สวยไหม สวย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ถึงห้องกลับบ้านถึงกันยังทุกคน ผมเพิ่งถึงห้องครับ นึกว่าจะรถติด แต่ไม่ติด มาไลฟ์ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนที่มาหาสกายกับนานิ วันนี้นะครับ ฝนตกเฉย เกรงใจทุกคน ขอบคุณที่ เอ่อ เรียกว่าอะไรนะ คนหน้างานที่มา support พวกเราข้างหน้านะครับ ก็คราวหน้าถ้ามันอันตรายก็เฝ้าหน้าจอก็ได้นะ พวกเรารู้ว่าทุกคนอยู่ support เรานะครับ ตามอ่านในแอปอีกแอปอยู่ครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลย หิวข้าวสุดๆ อ่านคอมเมนต์ ไปคอนมาสนุกไหม ไปคอนมาสองวันเลยครับ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ วันเสาร์ไปคอนรวม รวมศิลปินเกาหลี มีใครบ้างนะ มีมินนี่ไป support เพื่อนนะครับ ไปพาคุณนานิไปดู จี ดี นะครับ G-Dragon ไอดอลของเขานะครับ I got the power the power power ครับ แล้วก็มีใครอีกนะ มีพี่แดซัง ใช่ไหม เพื่อนของพี่ จี ดี ครับ รู้สึกถูกจริตกับพี่พี่เขา อยากไปเต้นกับเขาเพลงเนี้ยจำชื่อเพลงไม่ได้ ที่เขาแบบ โอเค เขาดูน่ารักดี ครับ แล้วก็มีพี่แบมแบมด้วย สนุกมากเลย ไปจริงๆเป็นการไปคอนเสิร์ตราชมังครั้งแรก ครั้งแรกไหม ครั้งแรกในชีวิต ปกติไม่ได้ไปคอนเสิร์ต K-pop เลยอะไปแต่แบบเพื่อชีวิตไม่ก็ Music Fest ก็สนุกดีครับ ถือว่าเป็นการเปิดมิติใหม่ครับ แล้วก็วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ไปดู พี่พี่ พี่หรือน้องหรืออายุใกล้อายุใกล้ๆกันไหม ดูจาก เอ่อ ดูจากเอ่อ หน้าตาแล้วน่าจะรุ่นรุ่นใกล้ๆกันไหมบวกลบกันไม่เกินห้าปี ใช่ไหมครับ น่าจะเป็นคนที่โตมา ในรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ อันนี้เป็นการ ดู เอ็น ซี ที หนึ่งสองเจ็ด ครั้งแรกครับ พยายามจะจำชื่อทุกคนให้ได้อยู่ นั่งถามพี่ๆ เอ อาร์ เอ เอ็ม ข้างๆ เพราะว่าเขาเป็น Big Fan ของ เอ็น ซี ที ครับ จำได้เกือบครบทุกคนละ แต่ผมมี moment มาเล่าให้ทุกคนฟังไว้นะ เป็น moment เกือบเกือบได้เท่เกือบได้ขิงละ คือตอนก่อนจบใช่ไหม ที่เขาจะขึ้นไอ้อะไร ไอ้ม้าไม้กรุงทอยอะที่ขึ้นมาแบบ bye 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 hi bye ไหมเรียกว่าเป็น hi bye ไหม hi bye แฟนคลับแล้วตอนนั้นผม เพิ่งเข้าไปตากแอร์ในห้องแอร์ข้างใน พอดีก็เลยรีบวิ่งออกมา แล้วก็มา โบกมือแบบ cheer up ทุกคน เนาะเพราะว่า ประเทศไทยมันร้อนอะรู้เลยว่าเขาแบบไม่ไม่ชินกับอากาศประเทศไทยมากๆเหงื่อไหลติงๆเลยก็เลยไป cheer up วู้วู้วู้ แล้วก็ พอม้าไม้ ม้าไม้ไล่ผ่านมาแล้วก็ แล้วก็พยายามโบกมือแล้วแบบเหมือนเป็น magic moment ผมได้แบบสบสายตากับพี่คนหนึ่งคือตอนแรกแบบไม่ไม่แน่ใจว่าคือพี่คนไหน ตอนแรกเหมือนเห็นว่าเขาผมทองก็เลยนึกว่าเป็น พี่พี่ยูตะหรือเปล่า เดี๋ยวพอถามข้างๆพี่ เอ อาร์ บอกว่าเป็น พี่ พี่นักบาสอะ พี่นักบาส พี่ พี่จอนนี่ใช่ไหม เออนั่นแหละมันแบบสบสายตาพอดีแล้วเขาก็เห็นว่าเราแบบโบกมือให้แล้วเขาก็แบบทำหน้าแบบ โอ้ โอ้อยากได้ใช่ไหม I got you bro แล้วเขาก็แบบเนี่ยหยิบลูกลูกเบสบอลมา ซึ่งระยะห่างระหว่างไอ้ม้าไม้นั่นน่ะ กับตัวผมอะไกลมาก คือผมอยู่แบบ stand กับข้างบนอะบนกับสุดอะ เออแล้วแบบเขาก็ถอยหลังไปแล้วก็แบบควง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  เรือป่าฟุ่ม แรงมาก ปาแบบไม่คิดว่าจะจะมาถึงอะคือเรื่องทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันเกิดขึ้นภายในห้าวินาที เออแล้วแบบไม่คิดว่าจะถึง คือแบบรู้ว่าเขาแบบปาให้เราแน่ๆแต่รับไม่ทัน รับไม่ทัน เซ็งมาก แล้วมันเด้งกระจกแล้วก็ กลับไปหาคน ข้างหน้าผม ขอแสดงความยินดีกับพี่ข้างหน้าด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าผมจะอยากได้บ้างก็ตาม แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกอะไรนะ เป็นลูกเบสบอลหรือลูกอะไร คงไม่ใช่เบสบอลหรอกไม่งั้นหัวแตก นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ แล้วก็ เอออยากอยากเป็นเพื่อนกับพี่เขาอะดู ดูแบบ energy ดีอะ อยากลงไปขว้างบ้างเลย ขอโทษนะครับ พี่จอนนี่ที่รับลูกเบสบอลของพี่ไม่ได้ อีกนิดเดียวเอง บุญมีแต่กำบัง อืม ก็ต้องขอโทษ ขอโทษอีกครั้งนะครับ คุณพี่คนที่นั่งข้างหน้าผม พอดี เต้นมันไปหน่อย ขามันเฉี่ยว น้ำ แก้วน้ำตกลงไปข้างล่าง ขอโทษอีกรอบครับ ไม่เอา อืม แต่สนุกนะครับ โดยรวมแล้ว จำชื่อได้เกือบ ทุกคน มีใครบ้างนะ มีพี่ พี่โดยอง ยูตะ พี่จอนนี่ จำหน้าได้ แต่จำยังจำชื่อไม่ได้ พี่มาร์ค อะไรนะ มาร์คลีใช่ไหม มาร์คลี คนที่เต้นเก่งๆ แล้วก็มีชื่อเกาหลีอีกสองคน นั่นแหละ แล้วก็ได้เข้าไปเอา เอา เอาของของขวัญไป congrats พี่ๆน้องๆด้วย นี่เป็นการดูคอนเสิร์ตสองวันติด ครั้งแรกในชีวิตเลย มันดี วิ่งรถ ทั่วประเทศไทย เอ้ย ทั่วกรุงเทพ นี่หน้าสดนะครับ สดก็แย่ละ เต็มขนาดนี้ ขอบคุณทุกคนนะครับ วีคนี้เจอกันบ่อยเลย แต่เอาที่ทุกคนสะดวกนะ งานไหนแบบว่าทุกคนไม่ว่างมาก็ไม่เป็นไรครับ พวกเราทำเต็มที่เหมือนเดิม อันนี้มันขึ้นเป็น background เขียวป่ะ นี่ อยากดูความสามารถในการตัดต่อของทุกคน ไหน แบบที่หนึ่ง ตัดต่อให้ผมอยู่ในนรกหน่อย ตัดต่อให้แบบอยู่ในสวรรค์ ตัดต่อให้หล่อกว่านี้หน่อย ทำได้ไหม ตัดต่อให้ข้างๆ ตรงนี้ มีพี่ถามาลูบหัวผม นี่ เปลี่ยน อู้ ปากไม่แดงไม่มีแรงเดินนะครับ สายฝอ ไปล้างหน้าแล้วดีกว่า พรุ่งนี้ทำงานเช้า ขอบคุณทุกคนที่มาหาสกายนานี้วันนี้นะครับ เราเจอกันคราวหน้าครับ ใครกำลังกลับบ้านก็ขอให้กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพนะครับ โชคดีมีชัย เจอกันครับ บ๊ายบาย พรุ่งนี้ไปทำงาน